ชีวิตต้องมีธรรมะ คนพาลคือใคร คนพาลคือคนที่มีใจขุ่นมัวเป็นปกติ เป็นผลให้มีความเห็นผิด ยึดถือค่านิยมผิดๆ และมีวินิจฉัยเสีย คือไม่รู้ว่า อะไรดี อะไรชั่ว อะไรควร อะไรไม่ควร เช่น บัณฑิตเห็นว่า เหล้าเป็นของไม่ดี ทำให้ขาดสติ นำความเสื่อมมาให้นานัปการ แต่คนพาลกลับเห็นว่า เหล้าเป็นของประเสริฐ เป็นเครื่องกระชับมิตร หรือ บัณฑิตเห็นว่าการเล่นไพ่เป็นอบายมุข เป็นปากทาง หรือเป็นสัญลักษณ์แห่งความฉิบหาย แต่คนพาลกลับเห็นว่าการเล่นไพ่เป็นสิ่งดี ทำให้เพลิดเพลิน เป็นการฝึกสมอง ซ้อมวิชาคำนวณ ดังนี้เป็นต้น คนพาลมีลักษณะเป็นคนเหมือนกันกับเรา คือมีร่างกายประกอบด้วยเลือดเนื้อ เช่นเดียวกับเรา และอาจมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเราก็ได้ เช่น เป็นญาติพี่น้อง สามีภรรยา ครูบาอาจารย์ อาจเป็นผู้มีการศึกษาสูง อาจมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง อาจมีสมัครพรรคพวกมาก แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร มีความสัมพันธ์กับเราหรือไม่ ขึ้นว่าชื่อ ขึ้นชื่อว่าพาลแล้ว ถึงแม้จะมีความรู้ความสามารถ ก็ไม่ใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ถูกที่ควร เพราะเขาแสลงต่อความดี เหมือนคนไข้แสลงต่อน้ำเย็น จากหนังสือมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ฉบับทางก้าวหน้า